ที่สนาม แอคซ่า Training Center และในทัวร์ปรีซีซั่นที่ฮ่องกงและญี่ปุ่น มีชื่อหนึ่งที่กำลังสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลและกุนซืออาร์เนอร์ชล็อตอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือริโอ เอ็นกูโมฮาเจ้าหนูมหัศจรรย์วัย สิบหก ปี ที่กำลังจะเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับสโมสรในไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ ด้วยฟอร์มที่โดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดทั้งการทำประตูแรกในเกมกับสโตรก แอสซิสต์สุดเฉียบในเกมกับเอซีมิลาน และทักษะการเลี้ยงบอลที่เหนือชั้น ทำให้เขาได้รับความสนใจอย่างมาก เอ็นกูโมฮาไม่เพียงแค่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่น่าจับตามองแต่ยังทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจว่านักเตะดาวรุ่งรายนี้ จะสามารถก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลภายใต้แผนการทำทีมของอาร์เนอร์ชล็อตในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ได้หรือไม่ ริโอ เอ็นกูโมฮาเป็นนักฟุตบอลดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูง สถิติของเขาแสดงให้เห็นถึงความสามารถทางเทคนิคที่ยอดเยี่ยม และมีสัญชาตญาณในการโจมตีที่สูงมาก จุดแข็งของเขาคือความคล่องตัวในการเร่งความเร็ว การเลี้ยงบอลในพื้นที่แคบ และความสามารถในการชนะคู่ต่อสู้ในการดวลตัวต่อตัว เขาไม่ใช่แค่เลี้ยงบอลเก่ง แต่ยังตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดในพื้นที่สุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอล การยิงประตูหรือการเรียกฟาวล์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญเลย ก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูล เขาก็เป็นนักเตะที่มีสถิติการเลี้ยงบอลที่โดดเด่นอยู่แล้ว โดยเฉลี่ยเขาเลี้ยงบอล สิบสองจุดเก้าหนึ่ง ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที ด้วยอัตราความสำเร็จ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในระดับ ยู สิบหก ของทีมชาติอังกฤษ ขณะที่การทำประตูและแอสซิสต์เฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ ครั้งต่อ เก้าสิบ นาทีสมัยที่อยู่กับเชลซี ซึ่งตัวเลขเหล่านี้ทำให้เขาได้รับโอกาสในการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของเชลซี ตั้งแต่อายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น และเป็นเหตุผลที่ขนาดตำนานสโมสรอย่างจอห์นเทอร์รี่ ต้องถึงกับผิดหวังเมื่อเขาตัดสินใจย้ายออกจากเชลซี หากมาดูที่สไตล์การเล่น เอ็นกูโมฮามีสไตล์การเล่นที่พริ้วไหวไปกับบอลได้ดี และหลบหลีกกองหลังได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว ถนัดเล่นด้วยเท้าขวา และถึงแม้จะมีความสูงเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร แต่รูปร่างที่ไม่ใหญ่นัก และความคล่องตัวของเขา ก็กลับทำให้เขาสามารถหลบหลีกคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดาย โดยไม่เสียจังหวะการเล่นเลยแม้แต่น้อย และมักจะมองหาโอกาสที่จะสร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้นอยู่เสมอ เขามีสไตล์การเล่นแบบปีกจอมลุย แต่ก็แฝงไปด้วยไหวพริบ และลูกเล่นที่แพรวๆด้วย อย่างการเปลี่ยนทิศทางที่ฉับไว การหลอกล่อที่ชาญฉลาด หรือการกระชากเพียงเล็กน้อย ก็ทำให้ฟูลแบ็กต้องปั่นป่วนแล้ว สิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษ คือเราอาจจะคิดว่าปีกตัวจี๊ดต้องอาศัยความเร็วเป็นหลัก แต่สำหรับเอ็นกูโมฮาไม่ใช่เลย แม้เขาจะมีความเร็วในระยะสั้นๆ แต่เมื่อต้องวิ่งในระยะกลางถึงระยะไกลเขากลับมีความเร็วในระดับปานกลาง ซึ่งสิ่งที่ทำให้เขาดูจะโดดเด่นจริงๆ นั่นก็คือฝีเท้าที่ไวในการเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่ว่างได้อย่างไหลลื่น และหลบหลีกการเข้าสกัด ราวกับเขารู้การเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ล่วงหน้าไปหนึ่งก้าวเสมอ ด้วยความสามารถที่คาดเดาได้ยากนี้ เมื่อผสานกับการใช้เท้าที่เฉียบคม และความมั่นใจในการครองบอล ทำให้หลายๆ ครั้งดูเหมือนคู่แข่งจะตามเขาไม่ทันเลย อีกหนึ่งในจุดที่น่าสนใจที่สุดในการเล่นของเอ็นกูโมฮาคือความสามารถในการดึงดูดผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม เพราะทันทีที่เขาได้บอล กองหลังมักจะไม่กล้าเสี่ยงที่จะปล่อยให้เขาไปกับบอลคนเดียว จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเห็นผู้เล่นสองหรือสามคนเข้ามาประกบเขาอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเห็นได้ชัดในเกมกับสโตรกที่มีผู้เล่นถึงสามคนกำลังรุมเขาอยู่ ในจังหวะนี้เขาไม่ได้แค่ดึงกองหลังเข้ามา แต่ยังดึงแนวรับทั้งหมดให้หลุดจากตำแหน่ง ทำให้มีพื้นที่ให้กองหน้าวิ่งทะลุขึ้นไปสร้างความอันตรายหน้ากรอบเขตโทษได้ หากมาดูที่ทักษะการเลี้ยงบอลที่เป็นเหมือนศิลปะของการหลอกคู่แข่งของเอ็นกูโมฮา การเลี้ยงบอลของเขาเป็นเรื่องของจังหวะและไหวพริบ เขาเหมือนมีเรดาร์ที่อ่านใจกองหลังได้ภายในเพียงเสี้ยววินาที ทำให้เขาสามารถผ่านกองหลังได้บ่อยครั้งด้วยการเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลและคาดเดาได้ยาก สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นคือช่วงขาที่ยาวและยืดหยุ่น ซึ่งช่วยให้เขายืดและสะบัดขาได้อย่างแม่นยำ ทำให้รู้สึกเหมือนเขาสามารถเลี้ยงบอลผ่านกองหลังได้ตลอดเวลา กองหลังไม่สามารถเข้าถึงตัวเขาได้ง่ายๆ เพราะไม่ว่าจะพยายามเข้าสกัดหรือรุมล้อมแค่ไหน เขาก็มีวิธีที่จะหาทางไปต่อได้เสมอ เมื่อเอ็นกูโมฮาได้บอล เขามักจะเลี้ยงเข้าใส่คู่แข่งอย่างดุดัน และมุ่งมั่นเสมอ เขาสามารถแทรกเข้าไปในพื้นที่ที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ และทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษได้ก่อนที่กองหลังจะทันตั้งตัวด้วยซ้ำ เอ็นกูโมฮาเป็นฝันร้ายของกองหลังเมื่อต้องดวลตัวต่อตัว ไม่ใช่แค่เพราะความเร็ว แต่เป็นเพราะวิธีการหลอกที่ทำให้กองหลังหลงทาง เขามักจะย่อตัวต่ำลงและโยกเปลี่ยนน้ำหนักอย่างรวดเร็ว ทำให้ทุกๆการเคลื่อนไหวรู้สึกเหมือนเขาจะพาบอลไปในทิศทางใดก็ได้ กองหลังตัวริมเส้นหลายคนมักจะหลงกลเข้าสกัดเร็วเกินไปคิดว่าอ่านทางออกแล้ว แต่ที่จริงนั่นเป็นแค่เหยื่อล่อเท่านั้น จากนั้นเพียงแค่แตะบอลผ่านช่องว่างเล็กๆ เขาก็หลุดเข้าไปสร้างความอันตรายหน้าปากประตูได้แล้ว หากมาดูที่การสร้างสรรค์โอกาสและการอ่านเกมของเอ็นกูโมฮา ทุกครั้งที่จ่ายบอล เขาไม่ได้มองแค่การจ่ายบอลในจังหวะสุดท้าย แต่เขามองภาพรวมทั้งหมดที่นำไปสู่จังหวะนั้นด้วย เขาสามารถควบคุมจังหวะของเกมได้ว่าจะเร่งหรือชะลอเกมให้ช้าลง และมีสัญชาตญาณในการสร้างสรรค์เกมที่ยอดเยี่ยม เขาเก่งในการดึงตัวประกบออกจากตำแหน่งเพื่อสร้างพื้นที่ว่างก่อนจะจ่ายบอลที่ทำให้ทุกคนคาดไม่ถึง เขามีความสามารถในการหาช่องว่างในพื้นที่แคบๆ และมักจะคิดแผนการเล่นล่วงหน้าไว้หลายสเต็ปก่อนที่บอลจะมาถึงเท้าด้วยซ้ำ แม้จะอายุเพียงแค่ สิบหก ปี แต่เขากลับมีความนิ่งและสุขุมในสถานการณ์ที่กดดัน ไม่รีบร้อนและไม่ฝืนเล่น เขามีเจตนาที่ชัดเจนในการเล่นแต่ละครั้ง และส่วนใหญ่แล้วการจ่ายบอลสุดท้ายของเขามักจะแม่นยำและถูกจังหวะเสมอ เมื่อมีผู้เล่นสองคนเข้ามาประกบ เอ็นกูโมฮาก็สามารถจ่ายบอลด้วยท่าที่เหนือความคาดหมาย อย่างการใช้ข้างเท้าด้านนอก เพื่อส่งบอลให้เพื่อนที่วิ่งขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย การจ่ายบอลของเขามีความเฉียบคม และมักจะเป็นลูกตัดสินเกม เขามีจังหวะและน้ำหนักบอลที่ยอดเยี่ยม ไม่จ่ายบอลแรงหรือเบาเกินไป แม้จะอยู่ในพื้นที่ที่แออัด และที่สำคัญคือเขามีรูปแบบการจ่ายบอลที่หลากหลาย ทั้งการจ่ายบอลเรียด เพื่อเปลี่ยนจังหวะการเล่น หรือการชิปบอลฉลาดๆเข้าไปยังพื้นที่ว่างให้เพื่อนร่วมทีมวิ่งทำทาง เขากล้าเล่นลูกเสี่ยง โดยไม่ลังเลแต่ก็ไม่ดูหุนหันพลันแล่นจนเกินไปเลย เมื่อมาดูที่ประสิทธิภาพการยิงประตู เอ็นกูโมฮาเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูง แต่ยังต้องพัฒนาเรื่องจังหวะสุดท้ายในการจบสกอร์ แม้ว่าตอนนี้เรื่องการทำประตูอาจจะยังไม่โดดเด่นเท่าความสามารถในการเลี้ยงบอล แต่ก็มีหลายครั้งที่เขาแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่น่าจับตามอง เขาแสดงให้เห็นถึงทักษะการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม ทั้งการยิงประตูแบบสัมผัสเดียวที่หนักหน่วง และการยิงเรียดพุ่งเสียบมุมที่ผู้รักษาประตูต้องหมดสิทธิ์เซฟ ถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวเลขในการทำประตูจะยังไม่ใช่จุดเด่น แต่ความแม่นยำและเทคนิคในการจบสกอร์ของเขานั้นยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ถ้าเขาสามารถพัฒนาเรื่องการตัดสินใจและการเลือกยิงให้สม่ำเสมอมากขึ้น เขาก็จะสามารถเปลี่ยนโอกาสเหล่านั้นให้เป็นประตูได้อย่างสม่ำเสมอแน่นอน ซึ่งแฟนบอลเริ่มได้เห็นแล้วในเกมปรีซีซั่นกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ผ่านมา มีอยู่ครั้งหนึ่งเป็นการตัดสินผลแพ้ชนะของลีก ยู ยี่สิบเอ็ด ที่เจอกับแอสตันวิลล่า เขาสามารถสร้างจังหวะที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาได้ โดยเขาได้บอลในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยผู้เล่นฝั่งตรงข้าม เขาใช้การสัมผัสบอลแรกที่ฉับไวเพื่อเปิดมุมยิง ก่อนจะซัดบอลเรียดพุ่งเสียบเข้ามุมเสาไกลไปอย่างเด็ดขาด สิ่งที่ทำให้ประตูนี้พิเศษไม่ใช่แค่การยิงที่คมกริบ แต่เป็นการสร้างจังหวะที่ยอดเยี่ยมก่อนหน้านั้นด้วย เขาใช้การเคลื่อนที่ที่ชาญฉลาดและถูกเวลาเพื่อแทรกตัวในช่องว่างระหว่างกองหลังตัวกลางและฟูลแบ็ก และท่าทางการยิงของเขายังหลอกสายตาผู้รักษาประตูจนถึงวินาทีสุดท้าย การยิงประตูลูกนั้นแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำและประสิทธิภาพที่สูงมาก เพราะเขายิงโดยไม่ต้องง้างเท้ามาก แต่บอลก็พุ่งเข้าเป้าได้อย่างหนักหน่วงและไม่เสียเปล่าเลย นี่เป็นประตูที่แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้เป็นแค่นักเตะที่เลี้ยงบอลเก่ง หรือสร้างสรรค์เกมเพียงอย่างเดียว แต่ยังสามารถเป็นผู้ที่สร้างความแตกต่างให้กับทีมในสถานการณ์สำคัญได้อีกด้วย ณ เวลานี้ริโอ เอ็นกูโมฮาไม่ได้เป็นเพียงแค่ดาวรุ่งพุ่งแรง แต่คือภาพสะท้อนของอนาคตฟุตบอลอังกฤษ ด้วยพรสวรรค์ที่โดดเด่น และสไตล์การเล่นที่ครบเครื่องทั้งความสามารถในการครองบอลที่เหนือชั้น และความกล้าที่จะเผชิญหน้าในสถานการณ์ดวลตัวต่อตัวที่ไม่เหมือนใคร ทำให้เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่ง เส้นทางข้างหน้าของเอ็นกูโมฮายังเต็มไปด้วยความท้าทาย หากเขาสามารถพัฒนาความเฉียบคมในจังหวะสุดท้าย และเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางร่างกาย ให้พร้อมสำหรับเกมระดับสูงได้ เขาก็มีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะก้าวขึ้นเป็นดาวดวงใหม่แห่งพรีเมียร์ลีก และอาจเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติอังกฤษในอนาคต และท้ายที่สุดแล้ว หากเขาสามารถพิสูจน์ตัวเองได้สำเร็จ เอ็นกูโมฮาจะไม่ได้เป็นแค่ดาวรุ่ง แต่จะเป็นหนึ่งในคนสำคัญที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ลูกหนังอย่างแน่นอน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง นอกจากนี้อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยกระดิ่ง เพื่อไม่ให้คุณพลาดเนื้อหาใหม่ๆ เจอกันในคลิปหน้าครับ